สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พระธรรม โยบบทที่ สาม บทที่ สี่ และพระธรรมกิจการบทที่ เจ็ด ข้อที่ สี่สิบสี่ ถึง หกสิบ ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม โยบบทที่ สาม โยบแช่งวันเกิดของตน ต่อมาโยบอ้าปากแช่งวันเกิดของตน และโยบกล่าวว่า ขอให้วันที่ข้าเกิดมานั้นพินาศอีกทั้งคืนที่พูดว่าตั้งครรภ์เด็กชายคนนั้นแล้วนั้นด้วย ขอให้วันนั้นเป็นความมืด ขอพระเจ้าจากเบื้องบนอย่าเอาพระทัยใส่วันนั้น หรืออย่าให้แสงสว่างส่องในวันนั้น ขอความมืดและเงามัจจุราชยึดเอาวันนั้นไว้ ขอให้เมฆคลุมมัน ขอให้ความดำมืดของกลางวันทำให้มันหวาดกลัว คืนนั้นน่ะ ขอให้ความมืดทึบฉวยมันไว้ อย่าให้มันเข้าส่วนท่ามกลางบรรดาวันของปี อย่านับมันเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเดือนเลย เออ ขอให้คืนนั้นเป็นหมัน ขออย่าให้เสียงร้องอันชื่นบานได้ยินในคืนนั้น ขอให้บรรดาผู้สาปวันได้สาปคืนด้วย คือผู้มีฝีมือที่จะปลุกเลวีอาธานขึ้นมา ขอให้ดาว เวลารุ่งสางของมันมืดมิด ขอให้มันรอความสว่างแต่ไม่พบ อย่าให้มันได้เห็นแสงอรุณ เพราะว่ามันไม่ได้ปิดประตูครรภ์ของมารดาเขา หรือซ่อนความยากลำบากไว้จากดวงตาของเขา ทำไมข้าไม่ตายเสียตั้งแต่ออกจากครรภ์ ทำไมข้าไม่ออกจากครรภ์มารดาแล้วสิ้นใจ ไฉน มีหัวเข่ารับข้าไว้ ไฉนมีหัวนมให้ข้าดูด ไม่เช่นนั้นข้าจะนอนแน่นิ่ง ข้าจะล่วงหลับ และข้าจะได้หยุดพัก กับบรรดาพระราชาและที่ปรึกษาของแผ่นดินโลกผู้ได้สร้างที่ปรักหักพังขึ้นมาใหม่สำหรับตนเอง หรือกับเจ้านายผู้มีทองคำผู้บรรจุเงินไว้เต็มบ้าน หรือทำไมข้าไม่เป็นอย่างลูกแท้งที่ถูกซ่อนไว้ อย่างทารกที่ไม่เคยเห็นแสงสว่าง ทั้งนั้นคนอธรรมหยุดดิ้นรน และที่นั่นผู้อ่อนเหนื่อยอ่อนได้หยุดพักที่นั่นผู้ถูกจองจำก็สบายด้วยกัน พวกเขาไม่ได้ยินเสียงของนายงานผู้น้อยและผู้ใหญ่ก็อยู่ที่นั่น และทาสก็เป็นอิสระพ้นจากนายของเขา ไฉนประทานแสงสว่างแก่ผู้ทนทุกเวทนา และประทานชีวิตแก่ผู้มีใจระทมทุกข์ ผู้คอยความตายแต่มันก็ไม่มา และขุดหามันยิ่งกว่าหาทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ผู้เปรมปรีอย่างยิ่ง และยินดีเมื่อเขาพบหลุมศพ ไฉนประทานความสว่างแก่ผู้ที่ทางของเขาซ่อนอยู่ ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงล้อมรั้วกั้นไว้ เพราะการถอนหายใจของเขามาแทนอาหาร และการครวญครางของข้าก็เทออกเหมือนน้ำ เพราะสิ่งที่ข้ากลัวก็เหมือนก็เหนือข้า และสิ่งที่ข้าครั่นคร้ามก็ตกแก่ข้า ข้าไม่สบายใจเลย ข้าไม่สงบ ข้าไม่ได้หยุดพัก แต่ความวุ่นวายได้มาหา โยบบทที่สี่ เอลีฟัส ว่าโยบทำบาปแล้วเอลีฟัสชาวเทมานตอบว่า ถ้าจะลองพูดกับท่านสักคำ ท่านจะทนไหวหรือถึงกระนั้น ผู้ใดจะอดพูดได้ ดูเถิดท่านได้สั่งสอนคนจำนวนมาก และท่านได้ทำให้มือที่อ่อนแรงมีกำลัง ถ้อยคำของท่านหนุนใจ คนที่กำลังสะดุด และท่านได้ทำให้เข่าที่อ่อนล้านั้นมั่นคง แต่บัดนี้ความทุกข์มาถึงท่านแล้ว และท่านก็ทนไม่ไหว มันแตะต้องท่าน และท่านก็หวาดผวา ความยำเกรงพระเจ้าคือความวางใจของท่านไม่ใช่หรือและการดำเนินชีวิตที่ซื่อสัตย์คือความหวังของท่านไม่ใช่หรือขอคิดหน่อยซิว่าผู้ที่ไร้ความผิดเคยพินาศหรือหรือคนเที่ยงธรรมถูกทำลายที่ไหนตามที่ข้าพเจ้าเห็นบรรดาผู้ใดความผิดบาปและบรรดาผู้หว่านความลำบากก็จะได้เกี่ยวสิ่งนั้นเขาพินาศด้วยลมหายใจของพระเจ้าและเขาต้องสิ้นไปด้วยลมแห่งพระพิโรธของพระองค์แม้สิงห์จะคำรามราชสีห์จะแผดเสียงแต่ฟันของสิงห์หนุ่มก็หักเสียแล้วสิงห์แข็งแรงพินาศเพราะขาดเหยื่อและลูกของแม่สิงห์ก็กระจัดกระจายไปมีคำหนึ่งมาถึงข้าอย่างเงียบๆหูของข้าได้ยินเสียงกระซิบคำนั้นท่ามกลางความคิดจากนิมิตกลางคืนเมื่อคนหลับสนิทความกลัวและการตัวสั่นมาเหนือข้าซึ่งทำให้กระดูกทั้งสิ้นของข้าสั่นสะเทือนมีวิญญาณผ่านข้างหน้าไปขนที่เนื้อของข้าก็ลุกชันสิ่งนั้นนิ่งอยู่แต่ข้าไม่อาจบอกรูปร่างของสิ่งนั้นได้มีสันฐานอย่างหนึ่งอยู่ต่อตาของข้าและข้าได้ยินเสียงหนึ่งจากความสงัดว่ามนุษย์จะชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้หรือคนเราจะบริสุทธิ์ต่อหน้าผู้สร้างเขาได้หรือดูเถิดแม้ผู้รับใช้ของพระองค์พระองค์ก็ไม่วางพระทัยและแม้ทูตสวรรค์ของพระองค์พระองค์ก็ทรงกล่าวโทษ ผู้อาศัยในเรือนดินจะยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดผู้ที่รากฐานของเขาอยู่ในผงคลีดินผู้ถูกขยี้อย่างแมลงเม่าและเขาถูกทำลายระหว่างเช้าและเย็น เขาพินาศไปเป็นนิจโดยไม่มีผู้ใดสนใจเมื่อสายโยงเต็นท์ภายในของเขาถูกถอดเสียเขาจะตายด้วยปราศจากปัญญาไม่ใช่หรือพันธสัญญาใหม่ กิจการบทที่เจ็ด ข้อสี่สิบสี่ บรรพบุรุษของเรามีกระโจมแห่งสักขีพยานในถิ่นทุรกันดารซึ่งสร้างตามแบบที่พระเจ้ากำหนดมากับโมเสสดังที่โมเสสเคยเห็นมาแล้วต่อมาบรรพบุรุษของเราก็ได้ขนกระโจมนั้นไปกับโยชูวาเมื่อครั้งที่พวกเขายึดแผ่นดินจากชาติต่างๆที่พระเจ้าได้ขับไล่ออกไปและกระโจมก็ยังคงอยู่ในถิ่นนั้นจนถึงสมัยดาวิดผู้เป็นที่พอใจของพระเจ้าและได้ขออนุญาตพระองค์เพื่อจะหาที่พำนักสำหรับพระเจ้าของยาโคบแต่ซาโลมอนเป็นผู้สร้างพระตำหนักสำหรับพระองค์อย่างไรก็ตามพระเจ้าผู้สูงสุดไม่ได้พักพำนักอยู่ในพระตำหนักที่สร้างด้วยฝีมือมนุษย์ตามผู้ที่เผยคำกล่าวของพระเจ้าได้กล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่าสวรรค์เป็นบัลลังก์ของเราและโลกเป็นที่วางเท้าของเราเจ้าสร้างตำหนักอะไรให้เราหรือว่าที่พำนักของเราอยู่ที่ไหนไม่ใช่มือของเราหรอกหรือที่ได้สร้างสิ่งเหล่านี้ไว้พวกคนหัวรั้นเอ๋ยท่านใจแข็งต่อพระเจ้าทั้งยังทำหูทวนลมพวกท่านเหมือนกับบรรพบุรุษของท่านที่ไม่เชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์เลยมีผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าท่านใดบ้างที่บรรพบุรุษของท่านไม่ได้กดขี่ข่มเหงเขาฆ่าแม้แต่บรรดาผู้พยากรณ์ถึงการมาขององค์ผู้มีความชอบธรรมและบัดนี้ท่านได้ทรยศและฆ่าพระองค์เสียพวกท่านได้รับกฎบัญญัติที่ทูตสวรรค์นำมาให้แต่กลับไม่เชื่อฟังสเตเฟนถูกขว้างด้วยก้อนหิน เมื่อคนเหล่านั้นได้ยินก็รู้สึกโกรธมากต่างขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่สเตเฟนแต่ว่าสเตเฟนผู้เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แหงนหน้าดูขึ้นสู่สวรรค์และได้เห็นพระสง่าราศีของพระเจ้าโดยมีพระเยซูยืนอยู่ณเบื้องขวาของพระองค์สเตเฟนพูดว่าดูสิข้าพเจ้าเห็นสวรรค์เปิดออกและบุตรมนุษย์ยืนอยู่ณเบื้องขวาของพระเจ้าคนเหล่านั้นก็ยกมืออุดหูและร้องตะโกนด้วยเสียงอันดังและวิ่งกรูกันเข้าหาสเตเฟนเมื่อพวกเขาขับไล่สเตเฟนออกไปจากเมืองแล้วก็เริ่มเอาก้อนหินขว้างท่านพวกพยานก็เอาเสื้อของตนไปวางที่เท้าของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อซาโลขณะที่ถูกขว้างก้อนหินใส่อยู่สเตเฟนได้อธิษฐานว่าพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดรับวิญญาณของข้าพเจ้าด้วยแล้วท่านก็คุกเข่าลงร้องว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขออย่าได้ถือโทษบาปแก่คนเหล่านั้นเลยสิ้นประโยคนั้นสเตเฟนก็ล้มลงขาดใจตาย จบการอ่านประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนพระเจ้าอวยพรครับ